อย่าชะล่าใจว่าดูแลตัวเองดีมากแล้วนะคะ เมื่อเข้าเลขสี่นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเจอค่ะ ใครเป็นบ้างคะอ้วนง่ายขึ้น นอนไม่ค่อยหลับ ผิวแห้ง ริ้วรอยมันมามากกว่าปกติ น้องมีอาการแห้ง มีอาการแสบ มีอาการคัน ผิวนี่รู้สึกเหมือนมีตัวแมลงมาไต่ทั้งที่มันไม่มี อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย มีอาการร้อนตอนกลางคืนนะคะ มีเหงื่อออกทั้งที่เปิดแอร์เหมือนเดิม อาการเหล่านี้นะคะ ถ้าเราปล่อยไว้มันจะมีผลกระทบยังไงบ้าง วันนี้เภสัชภรภัทรจะมาบอกให้ฟังค่ะ เมื่อเราอายุ สี่สิบ ปี ฮอร์โมนเพศหญิงของเราเนี่ยมันเริ่มค่อยๆ ลดลงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันส่งผลกระทบทำให้เราเกิดโรคกระดูกพรุนได้ทำให้เราเกิดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดได้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ยังมีภาวะอื่นๆที่ส่งผลตามมาค่ะ อันที่หนึ่งนะคะคือเรื่องของสมอง เพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยถ้ามันน้อยลง มันจะมีผลต่อการเกิดอัลไซเมอร์ในอนาคตได้ค่ะ อันที่สองนะคะผมร่วงความชุ่มชื้นก็ลดลงรวมถึงผิวเนี่ยก็จะยืดหยุ่นได้ไม่ดี อันที่สามนะคะเกี่ยวกับไขมันค่ะ ทั้งไขมันภายนอกที่ทำให้เราเนี่ยดูเพลดูอ้วนง่าย ไขมันในเลือดเราจะเริ่มสูง เราจะเริ่มมีความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดมากขึ้นค่ะ อันที่สี่เต้านมมันจะหย่อนยานมันไม่ตึงกระชับเหมือนเดิมเนื่องจากฮอร์โมนของเราลดลง อันที่ห้ามีผลกระทบโดยตรงต่อกระดูกจะเริ่มมีอาการปวดหลังปวดเข่าที่มากขึ้น เอสโตรเจนคือตัวที่ลดการสลายมวลกระดูก เมื่อฮอร์โมนเพศมันลด มันก็ทำให้การสลายมวลกระดูกมันมากขึ้น อันนี้เป็นภัยเงียบเลยที่เราต้องระวังดูแลอย่างดี ข้อหกนะคะคือเรื่องของทางเดินปัสสาวะ หลายคนเนี่ยจะมีอาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบง่ายขึ้น หรือกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ก็แนะนำให้ดื่มน้ำมากๆนะคะแล้วก็ไม่กลั้นปัสสาวะก็จะช่วยลดอาการเหล่านี้ลงได้ด้วยค่ะ ข้อเจ็ดนะคะปัญหาหนักอกของผู้หญิงเลย เพราะมันกระทบกับชีวิตคู่ ต้นเหตุมาจากร่างกายความพร้อมมันจะลดลง เมื่อฮอร์โมนลดเนี่ยนะคะ มันจะทำให้น้ำหล่อลื่นลดลง แล้วทำให้น้องสาวมีอาการแห้งแสบคัน และทำให้เราเนี่ยไม่อยากมีกิจกรรมเลยค่ะ ข้อแปดนะคะ อาการที่เหมือนเราสำออยอะค่ะ เวียนหัว หูอื้อ มึนงง น้ำในหูไม่เท่ากันรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรง พวกนี้นะคะสัมพันธ์กันหมดเลยจากการที่ฮอร์โมนเพศของเราลดลงค่ะ ข้อเก้าเราจะนอนได้ไม่ปกติเหมือนเดิม เราจะอาจจะหลับยากขึ้น หลับไม่สนิท ตื่นกลางดึก ตื่นแล้วเรานอนต่อไม่ได้ เราจะรู้สึกว่าเราไม่สดชื่นเหมือนเมื่อก่อน เป็นผลหลักจากการที่ฮอร์โมนเพศลดค่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าต้นเหตุสำคัญจริง ๆ มันคือการที่ฮอร์โมนลดลงนะคะ เราก็จะไปแก้ปัญหาปลายเหตุ ซึ่งมันก็จะไม่ตรงจุด แต่ถ้าเรารู้ว่ามันเกิดจากการที่ฮอร์โมนพร่อง เราเพิ่มฮอร์โมนเข้าไปตรงๆเนี่ย มันก็เป็นการเพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านม มะเร็งมดลูก และยังเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ ทั้งที่เราอายุมากขึ้นเราก็มีความเสี่ยงเหล่านี้มากอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้เป็นทางเลือกทางออกที่ดีที่สุดภรภัทรพยายามสรรหาสารสกัดจากธรรมชาติที่มันทำหน้าที่ช่วยคืนสมดุลฮอร์โมนให้กับผู้หญิง โดยที่มันไม่มีการเพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งแบบมีงานวิจัยรองรับ นั่นก็คือสารสกัดตังกุยสิทธิบัตรจากเกาหลีนะคะ ที่บรรจุอยู่ใน Estella Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ เพียงแค่วันละ สอง เม็ดก่อนนอนเนี่ยบอกเลยว่ามันเต็มประสิทธิภาพการออกฤทธิ์แล้ว ได้รับอนุมัติจากอย.แคนาดา อย.อเมริกา แล้วก็อย.เกาหลีใต้นะคะ เป็นตัวแรกและตัวเดียวในตลาดที่ได้รับการการันตีในระดับโลกทั้งเรื่องของประสิทธิภาพ และก็ความปลอดภัย รวบรวมมัลติวิตามินเกลือแร่ทั้งหมดที่ผู้หญิงควรจะได้รับเพื่อคืนคุณภาพชีวิตที่ดีเอาไว้แล้วใน Estella Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ แค่ปรับสมดุลได้ทุกอย่างก็จบสมัยนี้ดูแลได้ไม่ต้องพึ่งฮอร์โมนนะคะ ยิ่งอายุมากยิ่งต้องเลือกค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง